สองหนุ่มลูกจ้างพม่า รับจ้างใส่ปุ๋ยกอบัว เรือล่มจมน้ำพลเมืองดี คุณวินัยนั่งทานอาหารในร้านครัวริมบัว สุดทนกระโจนลงไปช่วยดำ
อุ้ยพี่เรียกรถโรงพยาบาลเลยได้ไหมคะ
ขึ้นจากน้ำหลังจมหายไปกว่า 3 นาที ผู้บริหารครัวริมบัว
ไปช่วยเขา ไปช่วย
เห็นต่างโร่เข้าช่วยปั๊มหัวใจ รอดตายหวุดหวิด ที่กำลังรับชมนี้คือภาพเหตุการณ์ที่หนุ่มวินัย ที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่นี้คือหนุ่มวินัยพลเมืองดีกำลังดำน้ำและก็ดึงร่างของหนุ่มพม่า หลังจมหายไป 3 นาที ขึ้นมาบนแพแล้วเสี่ยนุผู้บริหารร้านครัวริมบัวณบ่อวินได้ช่วยปั๊มหัวใจจนรอดตายหวุดหวิด โดยเหตุการณ์ก่อนหน้าสองหนุ่มพม่าเป็นลูกจ้างของนักธุรกิจขายบัว ซึ่งเป็นคนละกิจการกับเจ้าของร้านครัวริมบัวณบ่อวินสองหนุ่มพม่ารับจ้างมาใส่ปุ๋ย บริเวณกอบัว ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เรือล่ม
เขาว่ายเป็นอยู่ค่ะคนนี้แต่คนนั้น
หนุ่มที่ว่ายน้ำไม่ได้ ก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน หนุ่มวินัยพลเมืองดีกำลังนั่งทานอาหารอยู่
ต้องเอาขึ้นมานี่
กับครอบครัวในร้านครัวริมบัวณบ่อวิน
อีกคนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาว่ายน้ำเป็นอยู่
แล้วเร่งโดดน้ำลงไปช่วย และคว้านตัวดึงหนุ่มหม่องพม่าขึ้นจากน้ำหลังที่จมไปประมาณ 3 นาที และเสี่ยนุ ก่อนที่เสี่ยนุผู้บริหารร้านครัวริมบัวณบ่อวิน จะเร่งเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ โดยมีเพื่อนพม่าที่มาด้วยกันช่วยเป่าปาก และเสี่ยพลก็ไปโทรเรียกรถหน่วยกู้ภัยร่างหนุ่มพม่าหลังจากฟื้นจากความตายนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
ฟื้นแล้วค่ะ
ด้านเสี่ยทวีพจน์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสองคนงานใส่บัวหนุ่มพม่าไม่ได้เป็นลูกจ้างของตนเองแต่อย่างใด โดยกิจการหนุ่มใส่ปุ๋ยบัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านครัวริมบัวณบ่อวินแต่อย่างใด ศูนย์รวมข่าวเครือตะวันใหม่ขอปรบมือให้กับหนุ่มวินัยพลเมืองดีที่กระโดดลงไปช่วยหนุ่มพม่าใส่ปุ๋ยกอบัวจนรอดตายหวุดหวิด
โอ้ย
และพนักงานผู้บริหารครัวริมบัวณบ่อวินทุกท่านครับผม